หลวงพ่อจ้อยจันทสุวรรณโนอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีอุทุมพร ตำบลหนองกรด อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์อดีตพระเถระนักพัฒนาที่มีอายุการพรรษา สูงอีกรูปของนครสวรรค์หลวงพ่อจ้อยได้ศึกษาวิทยาคม รวมทั้งวิธีการทำวัตถุมงคลจากพระเถระผู้มีชื่อเสียงหลายรูป เช่นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เรียนวิชาการทำตะกรุดโทนผ้าประเจียด การทำน้ำมนต์การแก้คุณไสยยัน ตรีนิสิงเหและยันมหาอำนาจด้านวัตถุมงคลของหลวงพ่อจ้อยมีมากมาย หลายชนิดหลายรุ่นทั้งรูปหล่อรูปถ่ายเหรียญ พระกริ่งพระผงพระสมเด็จ พระกรมพระรอดพยาครุฑตะกรุดผ้ายันเสื้อยันธงมีดหมอ งาแกะรูปนางกวักรวมทั้งสิมหาอำนาจ เมตตารุ่นหนึ่ง